สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่ในรายการของ Riw รีวิวของนะครับวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวครีม Gluta นะคะเจลลี่ไวท์นะคะนั่นก็คือตัวนี้เลยนะคะทุกคนเคยเห็น คุ้นหน้าคุ้นตากันหรือเปล่านะคะซึ่งตัวนี้เนี่ย ราคานะคะ390 บาทนะคะซึ่ง กระปุกตัวนี้นะคะขนาดประมาณนี้นะคะ390 บาทนะคะก็แนะนำนะคะให้ซื้อกับตัวแทนจำหน่ายนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ย เราซื้อกับตัวแทนจำหน่ายมาเหมือนกันนะคะมีเลขที่จดแจ้งอย.นะคะแล้วก็ปริมาณอยู่ที่300 กรัมนะคะก็ตาม Shopee เนี่ยก็แนะนำให้ดูราคา390นะคะไม่แนะนำให้ซื้อราคาแบบ89นะคะ100อะไรอย่างนี้ไม่แนะนำนะคะก็ซื้อร้านค้าที่น่าเชื่อถือนะคะเพราะว่าอาจจะมีของปลอมนะคะซึ่งเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วสำหรับการมีของเลียนแบบออกมานะคะเข้าเรื่องกันเลยนะคะตัวเนื้อครีมนะคะเดี๋ยวเราจะให้ดูเนื้อครีมกันก่อนเลยนะคะเนื้อครีมเนี่ยจะเป็นสี เขียวกลิ่นหอมมากหอมหอมมากนะคะเราว่าน่าจะใส่น้ำหอมนะไม่รู้ว่าใส่น้ำหอมไหมแต่ว่ามันหอมแบบแรงนะมันหอมแบบแรงแต่ดมอย่างเงี้ยหอมแรงแต่พอทาผิวไปปุ๊บเนี่ย มันทำให้ผิวเรามีความหอมนะคะซึ่งกลิ่นเนี่ยจะออกประมาณเหมือนแป้ง อะไรสักอย่างนึงเราจำไม่ได้ละ ก็คือมันหอมมากนะคะก็สำหรับคนที่ชอบกลิ่นแบบหอมก็แนะนำนะคะเพราะมันก็หอมทาไปปุ๊บก็จะติดตัวติดผิวผิวหอมอะไรต่างๆแต่ถ้าถามว่ามันติดนานไหมมันก็น่าจะไม่ได้นานขนาดนั้นโดนเหงื่อก็จางลงไปนะคะตัวนี้เนี่ยมันคือเนื้อครีมกึ่งนาโนเจลนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยเนื้อครีมเนี่ยจะเป็น เหมือนเจลนะคะก็คือมันคือเจลลี่ไว้แล้วมันเหมือนเจลลี่นะคะก็คือจะเป็นเหมือนเจลลี่นะคะทุกคนดูดิ นะพอแต้มแต้มแต้มไปปุ๊บเนี่ยจะเป็นเหมือนเจลลี่นะคะมันจะดูนุ่มๆเนียนๆนิ่มๆทาไปแล้วนะเดี๋ยวเราจะทาให้ทุกคนดูทาไปแล้วมีความซึมเนี่ย ค่อนข้างดีเกลี่ยง่ายไม่วอกนะคะไม่มีความขาวขึ้น นะมันไม่ได้เป็นแบบเหมือนเนื้อบีบีนะคะทาไปแล้วเนี่ยจะมีความชุ่มชื้นอยู่ที่ผิวนะคะเพราะมันเป็นกึ่งนาโนเจลนะคะมันจะไม่เหนอะหนะนะคะแต่ว่ามันจะมีความชุ่มชื้นอยู่ไม่ถึงกับแห้งเติมความชุ่มชื้นให้ผิวนะคะตัวนี้เนี่ย จะทำอะไรได้บ้าง ทาไปแล้วนะ ทาไปแล้วมันช่วยอะไรได้บ้าง ตัวนี้เนี่ยทาไปแล้วเนี่ยมันช่วยอะไรได้บ้างนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะตัวนี้เนี่ย ช่วยเรื่องของการให้ความชุ่มชื้นกับผิวไม่ให้ผิวนั้นแห้งกร้านนั่นเองนะคะช่วยคืนความชุ่มชื้นกู้ผิวให้นุ่มลื่นนะคะแล้วก็ขาวกระจ่างใสมีออร่านะคะอัดแน่นไปด้วยสารสกัดที่แน่นมากๆนะคะแล้วก็จะมีเรื่องของการเผยผิวขาวออร่าก็ แล้วก็มีความแบบเหมือนผิวสุขภาพดีอะไรนะก็พื้นฐานของพวกครีมแบบว่า ผิวนะฮะก็จะช่วยเรื่องของผิวขาวความชุ่มชื้นอะไรต่างๆก็จะเหมือนเดิมนะฮะไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนะฮะ แต่สิ่งที่จะแตกต่างกันก็คือเรื่องของส่วนประกอบนะคะส่วนประกอบตัวนี้เนี่ยเขียนไว้ข้างหลังกระปุกเลยนะคะก็จะมีเรื่องของตัว Gluta นะคะมีโสมน้ำมันรำข้าวนะคะน้ำมันแอลมอนด์นะคะ อะโวคาโดนะคะว่านหางจระเข้ jojoba oil นั่นเองนะคะไอตัว jojoba oil เนี่ยน่าเป็นเกี่ยวกับพวก oil นะคะก็คือพวกน้ำมันอะไรต่างๆนะคะก็สิ่งที่เห็นนะคะเป็นสีต่างๆนี้อาจจะเป็นสีจากอะโวคาโดนะคะตัวนี้ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าไม่รู้ว่าใส่สีหรือเปล่านะคะก็ตัวนี้เนี่ยวิธีการใช้นะคะก็คือทาเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะหลังอาบน้ำไม่ต้องล้างออกนะคะไม่ต้องล้างออกนะคะตอนเช้าเนี่ยต้องทาครีมกันแดดนะคะแต่ตอนกลางคืนไม่ต้องนะคะเพราะว่าตอนนี้ไม่ได้มีส่วนผสมของกันแดดมาให้ก็ต้องทากันแดดเสริมไปด้วยนะคะเพราะไม่อย่างนั้นก็ผิวดำเหมือนเดิมนะคะถ้าเราไม่ได้ทากันแดดกันเอาไว้นะคะทาแค่ตัวเจลลี่ไว้ก็ดำเหมือนเดิมนะคะ ส่วนเรื่องของ ผลการใช้งานนะคะผลการใช้งานตัวนี้เนี่ยหนึ่งเลยความชุ่มชื้นดีนะครับไม่เถียงมันดีมากสองกลิ่นหอมชอบแต่ว่าถ้าดมเนี้ยฉุนมันไม่เชิงฉุนหรอกแต่ว่ามันแบบมันหอมเกินไปแต่ว่าพอทาไปที่ผิวเนี่ยมันจะมีความหอมแบบ ธรรมชาตินะคือผิวเราจะหอมนะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ย เนื้อครีมดีเราชอบแล้วก็เรื่องของความขาวกระจ่างใสเนี่ยมันจะขาวแบบธรรมชาติไม่ได้ขาวแบบเร่งด่วนแต่จะเป็นขาวแบบค่อยๆขาวนะคะเพราะว่าส่วนผสมต่างๆเนี่ยมันดีนะคะเราคิดว่าส่วนผสมต่างๆมันดีพวกรอยแผลเป็นรอยผิวไหม้รอยแตกก้านรอยแตกลายความขาวความดำเนี่ยมันน่าจะช่วยได้นะซึ่งการเห็นผลของดิวเนี่ยมันเห็นผลประมาณ14วันนะคะจะเริ่มเห็นผลนะคะไม่ใช่3วันเห็นผลไม่ใช่7วัน7วันเนี่ยมันแล้วแต่คนอาจจะเห็นผลไวเห็นผลช้าแต่สำหรับดิวเนี่ย14วันเนี่ยมันเห็นผลนะฮะมันเห็นผลแต่14วันมันถามว่าเห็นผลแบบเวอร์วังอลังล้านแปดไหมไม่นะคะไม่นะคะอันนี้ขึ้นอยู่กับการดูแลผิวของแต่ละคนแต่ละคนอาจจะขัดผิวเอยทากันแดดที่ดีมากๆเอยไม่ค่อยได้โดนแดดอยู่แต่บ้านพวกนี้เนี่ยมันจะใช้อะไรก็ขาวนะคะนะใช้อะไรก็ขาวอยู่แล้วเพราะว่ามันแบบพื้นฐานเขาเราดูแลดีนะนอนเร็วกินน้ำเยอะๆอ่ะพวกนี้ก็ช่วยได้นะคะมันก็มีเกี่ยวเหมือนกันอย่าพึ่งครีมอย่างเดียว องค์ประกอบทางธรรมชาติต่างๆของร่างกายเราเนี่ยก็ต้องมีบ้างนะคะไม่ใช่แบบอุ้ยทาครีมแบบราคาดีๆคุณภาพดีๆแต่เรานอนดึกกินน้ำน้อยไม่ได้ทานผลไม้ ไม่ได้กันแดดแล้วก็โดนแดดบ่อยๆไม่ได้ทาครีมกันแดดมันก็ดำนะคะ เพราะฉะนั้นก็ อันนี้ก็คือเป็นแง่คิดต่างๆนะคะช่วยเสริมเรื่องของการใช้ครีมให้มีคุณภาพนั่นเองนะคะโอเคก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ถ้าใครเคยใช้ตัวเจลลี่ไวท์นะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะคะว่ามันดีหรือไม่ดีหรือว่ามีข้อแตกต่างขัดแย้งอะไรต่างๆหรือว่าใครมีอะไรให้ปรับปรุงก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย